สวัสดีค่ะ Wonder Wander Soul Love Life Tarot Reader ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเช็คพลังงานความรักทั่วไปนะคะ ให้กับคนที่เกิดในราศีพฤษภ ลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์นะคะ ที่สิงสถิตอยู่ในพฤษภนะคะ สามารถดูได้หมดนะคะ วันนี้เราจะมาเช็คพลังงานกันในช่วงวันที่ สิบหก ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม เรามาถึงช่วงปักหลังของเดือนธันวาคม ใกล้ๆจะสิ้นปีปีใหม่กันแล้วนะคะเนาะพลังงานวันนี้นะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะคะ เพราะว่ามันมันไม่ใช่เป็นการดูแบบส่วนตัว ไม่ได้เป็นการดูแบบเจาะจงกับใครเป็นพิเศษ อะไรที่มันไม่ดีและคิดว่าพลังงานที่ทำนายมาวันนี้ไม่ตรงกับคุณไม่ใช่พลังงานของคุณตอนนี้ หรือไม่ใช่อยากหรือไม่หรือไม่ได้เป็นสิ่งที่คุณอยากจะให้เป็นเนี่ยผ่านไปได้เลยนะคะ ขอให้รับไปเฉพาะพลังงานบวกเท่านั้น เนาะพลังงานของไพ่เป็นเพียงแค่แนวทางเป็นเพียงเป็นเพียงแค่ไกด์ไลน์แล้วก็อาจจะสลับสับเปลี่ยนกันได้ตัวตนนะคะ คุณหรือเขาเนาะลองดูนะคะ โอเค งั้นขอมาเริ่มดูกันเลยให้กับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ ว่าพลังงานทั่วไปของคุณเป็นยังไง พลังงานทั่วไปของพฤษภเป็นยังไงบ้างคะ ถ้าอยากจะบอกอะไร Patience Man holding a coin เนาะโอเค <coughs> เหมือนตอนนี้นะคะ ชาวพฤษภนะคะทอรัส ลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ตอนนี้มันเหมือนมีอารมณ์ของของของพลังงานของคนที่ใช้ความอดทน นะคะ มันมีพลังงานของคนที่เฝ้ารอเวลาใช้ความอดทนนะคะ อดทนรอเวลา มันมีคนที่ยังรู้สึกว่า ยังหวงแหนกับอะไรสักอย่างหนึ่ง Man holding a coin ดูสิ่งที่ตัวเองหวงแหน สิ่งที่ตัวเองกุมไว้อยู่ตอนนี้ มันเป็นรู้สึกว่าเหมือนคุณรู้สึกว่า คนคนนั้น หรือของสิ่งนั้นหรือหรือความสัมพันธ์หรืออะไรอย่างเงี้ยมันมันเป็นสิ่งที่มีค่าสำหรับคุณ แต่เหมือนคุณ <coughs> แต่เหมือนพลังงานของพฤษภมันจะเป็นเป็นพลังงานของ บางคนอาจจะเฝ้ารอคำตอบ หรือบางคนเฝ้ารอดูสถานการณ์ หรือบางคนประมาณว่า ใช้เวลาในการพิสูจน์ความรู้สึกพิสูจน์ใจตัวเอง ว่าตัวเองยังต้องการสิ่งที่มีอยู่ตอนนี้หรือเปล่าอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้นะคะเนาะ บางครั้งการเฝ้ารอตรงนี้มันดูว่ามันดูแบบ มันมีใครสักคนที่รู้สึกเย็นชา นะรู้สึกนิ่งรู้สึกเย็นชารู้สึกเหมือนแบบว่าก็รอให้เวลามันผ่านไป แล้วก็ดูว่าจะยังไงกับสิ่งที่ตัวเองมีไว้อยู่ตอนนี้ มีอยู่ตอนนี้ คนที่มีอยู่ตอนนี้ คนที่คุยอยู่ตอนนี้ ความรู้สึกที่มีตอนนี้ ความสัมพันธ์ที่มีตอนนี้ ดูว่ามันจะเป็นยังไง แต่มันมีอารมณ์ของคนที่เย็นชา คนที่นิ่ง นะคะ อืม เหมือนให้เวลาผ่านไปวันๆ แบบนี้เหมือนกัน แล้ว แล้วมัน มัน อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของพฤษภนะ บางคนอาจจะรู้สึกว่าให้เวลาผ่านไปวันๆน่ะ ไม่ได้อยากจะทำอะไร อะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นไปได้เหมือนกันในกลุ่มของบางคนนะคะ เนาะ โอเค งั้นขอเช็คนะคะว่า ไพ่อยากจะบอกความรู้สึกตัวตนของชาวพฤษภยังไงบ้างนะคะ ตอนนี้ พลังงานของคุณเป็นยังไงกันบ้าง Death King of Wands Seven of Wands Justice Four Pentacles โอเค เบนดูว่านะคะ มองดูจากพลังงานของไพ่มันมีอารมณ์ของคนที่เหมือน ในตอนนี้กำลังต่อสู้กับอะไรสักอย่างหนึ่ง บางคนรู้สึกว่าอยากจะให้มีบางอย่างจบลง เนาะ บางคนรู้สึกว่าบางครั้ง อยากจะให้จบลงแต่ก็ยัง ยังคิดอยู่อะว่าจะเอายังไง ยังมองดูอยู่ว่าจะเอายังไง นะคะ อยากจะจบลงให้มันดีขึ้นหรือจบไปเลยหรืออะไรประมาณเนี้ย มันมีคนที่ต่อสู้กับตัวเอง ต่อสู้กับความคิดของกับตัวเองอยู่นะ บางคนนะคะ ใน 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 ในพฤษภนะ มันรู้สึกว่าตอนนี้คุณมันมีกำแพงอะไรขึ้นมาเบาๆนะคะ กำแพงในหัวใจของคุณหรือกำแพงต่อต้านอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่เหมือนกัน ตัวคุณใช้ความนิ่งในการคิดในการที่จะตัดสินใจอะไรสักอย่างเนาะ นะคะ แต่คุณยังรู้สึกว่าคุณยังปล่อยวางออกไปทั้งหมดไม่ได้นะ คุณยังยึดติด คุณยังผูกพัน บางคนหรือบางคนนะคะ Four Pentacles คือคุณปิดตัวเอง นะ มันมีอารมณ์ของคนที่ปิดตัวเอง ปิดกั้นความรู้สึกของตัวเอง พยายามที่จะ ไม่แสดงออกอะไรออกมามากนัก หรือบางคนยังรู้สึกว่า Four Pentacles คือ ยังหวงแหนความสัมพันธ์นี้ไว้อยู่ ยังไม่อยากที่จะปล่อยออกไป นะคะ แต่ว่าตอนนี้มันดูมีอะไรที่อยากจะแบบ อยากจะตัดสินใจทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะนะคะ เออ คือ คือ บางคน บางคนที่ผ่านมาอาจจะใช้อารมณ์ใช้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในการที่จะมาช่วยในการตัดสินใจนะ แต่ดูแบบมันมีคนที่อยากจะจบอะไรสักอย่าง คือจบเนี่ย บางคนอาจจะไม่ได้จบความสัมพันธ์หรืออะไรอย่างนี้นะ แต่คืออาจจะจบรูทีนเดิมๆ ความรู้สึกเดิมๆที่ตัวเองเคยมีมา ฉันไม่อยากจะมีความรู้สึกแบบนี้ต่อไปแล้ว หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นได้นะคะ นะคะ ในกลุ่มของพฤษภนะ ชาวพฤษภ เอิ่ม คือคุณต้องการความชัดเจนในตอนนี้นะคะ คุณกำลังชั่งใจอยู่นะคะ ว่าคุณ คุณ คุณจะเอายังไง บางคนแบบ พยายามมองภาพเหมือนแบบ หากมันมีอะไรที่แบบมันไม่โอ มัน มันไม่ชัวร์หรือมันไม่อะไร คุณ คุณพยายามปิดตาข้างเดียว บางคนอาจจะรู้สึกว่ายัง ยังอยากจะให้อภัยเขา ถ้าเกิดเขาทำอะไรไม่ดีมานะ อืม บางคนอาจจะรู้สึกคุณอยากจะให้อภัยเขา คุณอยากที่จะแบบ ยังให้โอกาสหรืออะไรแบบเนี้ยกับเขาอยู่นะคะ เนาะ โอเค งั้นเบ้นมาขอดูนิดนึงว่าแล้วคนที่ชาวพฤษภคุยด้วยตอนนี้ พลังงานเขาเป็นยังไง พลังงานของคนที่พฤษภ ของคนที่พฤษภคุยด้วยตอนนี้นะคะ พลังงานเขาเป็นยังไงบ้างเอ่ย คือเหมือนคุณจะตัดคุณก็ยังตัดไม่ขาดอะ เอางี้ดีกว่านะคะ บางคนที่อยากจะตัด แต่ก็ยังตัดไม่ขาด มันยัง มันยังมีอะไรจึ๊กๆ มันยังมี มันยังมีอะไรที่ยังอยากที่จะไปต่อ ยังอยากที่จะสู้ต่ออยู่นะคะ Devil Two of Cups Nine of Swords Three of Pentacles แล้วก็ The Magician นะคะ คือสำหรับคนคนนี้เขามีเรื่องปวดหัว มีเรื่องทุกข์ใจอยู่ มาแบบอยู่ไม่น้อยนะ นะคะ แต่ตัวเขาเว้นมองว่าเขาก็ ก็ยังรู้สึกยังอยากที่จะสานสัมพันธ์ไปกับคุณอยู่นะคะ ยังอยากที่จะไปต่อกับคุณ ยังรู้สึกว่าคุณคือคนที่พิเศษสำหรับเขา เขายังตัดขาดจากคุณไม่ได้อะนะ Devil ขึ้นมาคือมันเป็นความสัมพันธ์ที่มันยังมี passion มันยังมีบ่วงอะไรต่อกันอยู่นะคะ ตัวตัวเขาเองเขาก็เหมือนเขาก็พยายามคิดนะ ว่าเขาจะทำยังไงดี คนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่คุณรู้สึกว่าเขาอาจจะมีอะไรที่แบบไม่ชอบมาพากลดูมีเล่ห์กลดูแบบเล่นเกมหรืออะไรอย่างเงี้ยกับคุณนะคะ แต่ แต่เขาก็ ก็ ก็พยายามมองภาพความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอะไปในทางที่แบบทางไป ไปแบบไปในทางที่สวยนะ เออ แบบพยายามไปในทางที่ดีอะไรอย่างเงี้ย อืม เนาะ แต่เขามันมีเรื่องปวดหัว เรื่องที่เขารู้สึกว่ามันยังออกไปจากหัวเขาไม่ได้นะคะ แต่เขาก็ คือเขาดูเป็นคนเก่ง ดูเป็นคนฉลาดนะคะ คนคนนี้นะ แต่ความสัมพันธ์ของคุณกับเขา มัน มันยัง มันยังไปด้วยกันได้ เพราะว่าเขา ไม่ใช่มันยังไปด้วยกัน เขายังคิดว่ามันยังไปด้วยกันได้ เพราะว่าเขาก็ยังรู้สึกดีกับคุณ นะ มันยังมีอะไรที่มันแบบเป็น passion อยู่ อยู่ อยู่ในใจเขาเกี่ยวกับตัวคุณน่ะ นะ ยังมีความเสน่หา ยังมีความรัก ยังมี ยังมีอารมณ์ที่แบบ มี ยังมีอารมณ์ที่แบบว่ายัง ยังต้องการมีคุณอยู่ นะคะ เนาะ อืม เขาก็เป็นคนคิดมากไม่น้อยนะ อืม เขาเป็นคนที่คิด คิด คิดไม่ คือตอนนี้มันอาจจะมีอะไรที่ผูกมัดเขาเอาไว้อยู่อะค่ะ คนคนนี้ ถ้าเกิดชาวพฤษภคบกับคนคนนี้ แล้วมันมีเรื่องเกี่ยวกับเรา สองสาม คนหรืออะไรอย่างเงี้ย เขาก็ยัง ยังดูว่าเขาก็ยังแก้ปัญหาตรงนั้นไม่ได้นะ พลังงานเป็นประมาณนี้สำหรับเขานะคะ เขาก็ยัง คือเขายัง ยัง ยังพยายามหาทางแหละ แต่ก็ยังไม่รู้จะหาทางออกยังไง ถ้าเกิดว่ามันเป็นคนที่ เป็นคู่ที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรา สองสาม คนนะคะ ในพลังงานของชาวพฤษภบางคน โอเค งั้นเบ้นขอดูนะคะว่าแล้วแนวโน้มของพฤษภนะคะ เป็นยังไงบ้าง ราศีพฤษภ ลัคนาพฤษภนะคะ ความแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณกับเขา ไพ่อยากจะบอกอะไรบ้าง บางครั้งคนคนนี้ดูเหมือนเขาอาจจะแบบพยายามวิ่งหนีปัญหาอยู่นะ รักก็รัก ปัญหาก็มี แต่เลือกที่จะวิ่งหนีปัญหาแบบคิดเยอะคิดมาก แต่ก็แบบว่าพยายามแหละนะคะ แต่บางครั้งเหมือนพยายามจะวิ่งหนีอยู่เหมือนกัน Queen of Wands The Tower The Justice แนวโน้มมันจะมีอะไรเกิดขึ้นแบบปุบปับนะ ระหว่างคุณกับเขา ให้ระวังเรื่องเกี่ยวกับการทะเลาะการมีปากเสียงหรืออะไรอย่างนี้ไว้นะคะ เนาะ เออ คือ คือมันมีคนที่นิ่ง มันมีคนที่เฝ้าดูเหตุการณ์สถานการณ์ มันมีคนที่รู้สึกว่าเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นน่ะ มันจะเป็นอะไรเกิดขึ้นแบบจะต้องตัดสินใจว่าจะเอายังไงนะคะ การรอคอยที่คุณรออยู่ตอนนี้มันจะเกิดขึ้นมาแบบปุบปับแหละนะคะ ให้คุณได้รับรู้ว่าคุณต้อง ต้องทำยังไงเนาะ Justice ขึ้นมามันจะมีใครสักคนหนึ่งอะนะคะ ที่จะตัดสินใจทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ดูตอนนี้ให้ระวังแบบคือดูเป็นคนที่แบบ Queen of Wands ขึ้นมา คือเหมือนกำลังคิดแล้วล่ะ กำลังคิดหาทาง กำลังคิดอยู่ว่า ว่าจะเอายังไง แล้วเรื่องราวที่มันจะไปเนี่ย มันจะเกิดขึ้นแบบ แบบกระทันหันแล้วค่ะ นะคะ อืม ว่าจะอยู่หรือจะไป หรือว่าจะยังไงระหว่างคุณกับเขาอะไรแบบเนี้ยนะ อืม แล้วการตัดสินใจครั้งนี้ดูเป็นแนว เป็น เป็น เป็นดูเป็นแบบแนวโน้มที่แบบตัดสินใจค่อนข้างที่จะเฉียบขาดด้วยนะคะ ถ้าใครสักคนจะตัดสินใจเนาะ ระหว่างคุณกับเขานะคะ ว่าจะเอายังไง แนวโน้มพลังงานจะเป็นประมาณนี้นะ แต่ไพ่ Tower นี่ไม่ใช่ว่าไพ่ไม่ดีนะ Tower ขึ้นมาเนี่ยคือมันเป็นเหมือนตึกที่กำลังล้ม แต่ว่าเวลาตึกมันล้มไปแล้วมันคือสิ่งอะไรที่มันไม่ดีก็ให้มันไม่ดีผ่านไปให้มันจบๆไปเลยนะคะ พอเป็น Tower Moment แล้วเนี่ยหลังจาก Tower Moment แล้วมันก็จะได้มีอะไรดีๆขึ้นมา มันจะได้มีอะไรแบบเคลียร์พลังงานตรงนั้นออกไปนะคะ ให้มันขึ้นมาแหละดีแล้ว อะไรที่มันค้างๆคาๆอยู่ มันก็จะได้หายไปนะคะ อืม โอเค งั้นขอไพ่แนะนำให้กับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภค่ะ ไพ่อยากจะบอกอะไร อยากจะแนะนำอะไรให้ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภบ้างคะ Clear your mind อืม Sudden separation following your heart อีกสองใบนะคะ Think twice Studying time นะคะ คือไพ่ออกมาสอดคล้องกันมากเลยนะพฤษภ คือมันอาจจะมีการ มันอาจจะมีอะไรที่มันปุบปับกระทันหันขึ้นมาระหว่างคุณกับเขานะคะ ในตอนนี้เนี่ย คุณทำตามความรู้สึกที่ตัวเองต้องการนะคะ นะคะ ความรู้สึกบอกคุณให้ทำยังไง ความ ความคิดในหัวของคุณบอกคุณให้ทำยังไง ให้คุณ follow ความรู้สึกตรงนั้นไป พยายามที่แบบเคลียร์พลังงาน เคลียร์ความคิด เคลียร์ your mind นะคะ นะ ปล่อยวาง ปลดปล่อย แล้วก็ทำอะไรเนี่ย พยายามคิดนะคะ พยายามคิดในสิ่งที่คุณกำลังคิดอยู่ว่าสิ่งที่คุณทำ สิ่งที่คุณกำลังหาข้อมูลหา information หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย มัน มันควรที่จะ มัน มัน มันน่าจะเป็นแบบนี้หรือเปล่า สิ่งที่คุณจะทำ คุณแน่ใจแล้วหรือยังนะคะ คุณชัวร์แล้วหรือยังกับสิ่งที่คุณจะทำ พยายามลบล้างอดีตหรืออะไรที่มันดูเป็นลบไม่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วดูว่าข้อดีข้อเสียมันเป็นยังไง อะไรมากกว่ากันก่อนที่คุณจะตัดสินใจทำอะไรเนาะ อืม แต่ที่แน่ๆเลยเนี่ย อะไรที่ทำแล้วคุณมีความสุข ให้คุณไปทางนั้นนะคะ ไม่ว่าจะอะไรก็ตามเนาะ อืม แต่ขอให้คุณคิดให้ดีๆ คิดให้แบบรอบคอบก่อนแค่นั้นเอง ไพ่อยากจะเตือนอยากจะแนะนำแบบนั้นนะ ให้ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภในช่วงนี้นะคะ โอเคค่ะแล้วยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามชมคลิปนี้กันจนจบ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ เทคแคร์ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ